สวัสดีครับ ผมเบสจาก Poise Harley-Davidson of Khon Kaen ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายตัว LOW RIDER 2020 ครับ เริ่มต้นด้วยไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED ครับ ซึ่งไฟหน้าตัวนี้ปรับปรุงมาจากเดิมที่เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ ช่วงโช้คจะเป็นช่วงโช้คโครเมียมครับล้อหน้า 19 นิ้วนะครับ จะเป็นลายทรงเรโทรอยู่อลูมิเนียมนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของตัวถังนะครับ ถังน้ำมันขนาด 17 ลิตร ออกแบบโลโก้สไตล์เรโทร 1970 นะครับซึ่งมีสีน้ำเงินเมทัลลิก แล้วก็สีดำสีแดงนะครับ ตัดอยู่ ส่วนตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะดีไซน์ทันสมัยขึ้นนะครับ มีเรื่องของออกแบบมาให้สรีระนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ความสูงไม่เยอะมาก แล้วก็ช่วยให้เวลาเราเปิดคันเร่งครับ ก้นเราจะไม่ไหลออกจากเบาะนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับ 1,745 ซีซี หรือ 107 คิวบิกนะครับ สามารถช่วยให้ขับเคลื่อนได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีแรงบิดที่ติดมือกว่าเดิมครับ ช่วงแซงนี้จะสบายมากเลยครับผม แล้วก็โช้คอัพนะครับ โช้คอัพจะเป็นโช้ค Softail ซึ่งซับแรงกระแทกได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ของเขาที่ยังเป็น Dyna อยู่นะครับ ซึ่งเป็นโช้คคู่เนาะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของตัวท่อนะครับ จะเป็นท่อโครเมียมลักษณะเป็น2ออก2นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราต้องการ แต่ว่าก็อยู่ที่ทรงด้วยว่าเราอยากแต่งเป็นทรงไหน ซึ่งตอนนี้ Low Rider เขาออกแบบมาทุกวันนี้นะครับ เขาจะแต่งเป็นแนว club style กัน ก็อาจจะมีเปลี่ยนแฮนด์ให้ยกสูงขึ้น ใส่หน้ากากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนท่อเป็นท่อ 2 into 1 นะฮะ เป็นท่อ2ออก1ทำให้เรื่อง performance จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ส่วนรายละเอียดเรามีของแต่งของ Screaming Eagle นะครับ สามารถ search ดูได้ที่เว็บไซต์ Harley Davidson นะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายสไตล์ดั้งเดิมของเขา ซึ่งมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาแยกกันนะครับ ไฟเบรกจะอยู่ตรงนี้เลย ขนาดล้อหลังอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมสไตล์เรโทรเช่นเดิม ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาท สามารถผ่อนและดาวได้นะครับ ดาวอยู่ที่ 140,000 ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 15,000 นะครับ ดอกเบี้ยที่ 3.29 ซึ่งถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากในตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจรถรุ่นนี้สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook Instagram เบอร์โทรศัพท์ 043-466-544 นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใน episode ต่อไป ขอบคุณครับ